สิทธิบัตรการประดิษฐ์มันมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับ เราขอท่าน สี่ เรื่อง ใหม่สูงขึ้นประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ และไม่ต้องห้ามตามมาตราเก้า ต้องครบ สี่ ข้อนี้ถึงจะจดทะเบียนสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้ หากไม่ครบ สี่ หัวข้อนี้ท่านตอบทันทีว่าแม้เจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะออกสิทธิบัตรให้ ก็ถือว่าเป็นการออกสิทธิบัตรให้ไม่สมบูรณ์ ไม่มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว คนอื่นมาทำมาขายมามีไว้เพื่อขายก็ไม่ละเมิดสิทธิบัตร เพราะสิทธิบัตรของคุณมันออกโดยไม่สมบูรณ์เนื่องจากไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนดไว้ เทคนิคการจำคือใหม่ สูงขึ้น ประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ ซึ่งเนื้อหา ที่จะออกข้อสอบบ่อยๆ คือเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่หรือไม่ นี่ฮะ ตอนที่ท่านเรียนคอร์สยาวท่านต้องโฟกัสเนื้อหาตรงนี้ว่าแบบไหนอย่างไรคือการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ นะครับ